สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เหล่าปวงข้าต่างชื่นชมบรมสมัย คู่ราชาแห่งพระองค์พระทรงชัย ถวายไท้พระพรชัยมงคล พระบรมราชินีศรีสวัสดิ์ น้ำพระทัยในร่มฉัตรพิพัฒน์ผล พระเกียรติก้องแซงซ้องไกลในสากล เฉลิมชนขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางวัชรินทร์จิตวิเศษ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะกรรมการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก